สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะสินค้าแพ็คคู่นะคะสำหรับคนที่ชอบตู้แช่นะคะ สีดำนะคะ วันนี้เราก็มีทั้งตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์สีดำนะคะ แล้วก็ตู้แช่เครื่องดื่มสีดำนะคะ ไว้สำหรับเก็บเค้กนะคะ ตอนเย็นด้วยค่ะในงบ สี่หมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตู้ทั้งสองใบใกล้ๆกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ชอบตู้แช่สีดำนะคะ วันนี้นะคะไฟก็จะมานำเค้กจริงๆนะคะ มาโชว์ให้ดูเลยค่ะ ใบแรกนะคะก็คือตู้ พี วี ซี โชว์เค้กนะคะ ใบนี้เนี่ยจะสูงแค่ หกสิบแปด เซนค่ะ มีอุณหภูมิดิจิตอลนะคะ แล้วก็ชั้นวางด้านในเนี่ยสองชั้น วางได้สามช่อง มีไฟให้สองเส้นค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตู้ประตูเดียวค่ะ สูงหนึ่งเมตรเก้าสิบนะคะ มีไฟหนึ่งเส้นยาวลงมานะคะ แล้วก็มีชั้นวางทั้งหมดห้าชั้นค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ คือสามารถแช่เค้กได้เหมือนกัน หรือว่าจะแช่น้ำก็ได้นะคะ สองถึงแปด องศานะคะ ตู้เค้กเนี่ยเราก็ไว้โชว์เค้กนะคะ ตอนเช้านะคะ เราก็โชว์เค้กหน้าร้านนะคะ เราก็สามารถวางเค้กอันนี้นะคะ คือเป็นเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเป็นธูปขึ้นมานะคะ ก็สามารถโชว์ได้เหมือนกัน เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยค่ะ ชั้นบนอาจจะมีพื้นที่เยอะค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ เราก็นำเค้กนะคะ มาเก็บใส่ตู้แช่เย็นค่ะ ก็คือตู้แช่เครื่องดื่มนะคะ ที่อยู่ข้างๆกันค่ะ เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ โดย ตู้โชว์เค้กนะคะ ถ้าซื้อใบเดียวนะคะ ก็ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี วี ซี สีดำ แล้วก็ถ้าเป็นตัวตู้แช่หนึ่งประตูนะคะ สูงเมตรเก้าสิบใบนี้นะคะ มีตัวป้องกันไฟตกในตัวนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อสองตัวนี้พร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นเซตราคา สี่หมื่น บาทค่ะ ก็มีทั้งตู้โชว์เค้ก แล้วก็ตู้เก็บเค้กไว้ในร้านเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วสนใจตู้โชว์เค้ก พี วี ซี สีดำนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตู้แช่เครื่องดื่ม หนึ่ง ประตูสีดำนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถมาดูสินค้าจริงได้นะคะ เรามีหน้าร้านที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรี แล้วก็กาญจนบุรีร้านเม่งซินเครื่องเย็นค่ะ หรือติดต่อสอบถามทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ หรือทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ